5 จุดเสี่ยงท่อตันภายในบ้านที่คุณควรรีบเช็คด่วน และแน่นอนท่อตันกรุ๊ปเราแก้ได้หมด จุดที่ 1 อ่างล้างหน้า ตัวฮิตตันเพราะเส้นผม คราบสบู่ ไขมันสะสม ยิ่งปล่อยไว้นาน ยิ่งไหลช้า จุดที่ 2 อ่างล้างจานเจ้าแม่แห่งการท่อตัน ตันเพราะไขมัน น้ำมัน และเศษอาหารที่ล้างทุกวัน จุดที่ 3 ชักโครก อันดับต้นๆเรื่องปัญหา ตันจากกระดาษชำระเยอะเกินไป ของไม่พึงประสงค์ล่วงหล่นลงไป จุดที่ 4 ท่อพื้นในห้องน้ำมักจะตันเพราะเส้นผม สบู่ หรือน้ำยาล้างห้องน้ำ ยิ่งใช้บ่อย ยิ่งต้องระวัง จุดที่ 5 ท่อเมนระบายน้ำรวม อันนี้หนักสุดถ้าตัน บ้านทั้งหลังจะไม่ต้องใช้น้ำอีกต่อไป เพราะตันแน่นอน ท่อตันกรุ๊ป ทีมช่างชุดส้ม พร้อมแก้ครบ จบไว ไม่ต้องรื้อ โทรเลย หรือ add ไลน์มาที่ท่อตันกรุ๊ป